20 บาท 3 รอบเนื้อเงิน 3 เหรียญโอ้โหขอบคุณมากจริงๆส่งเหรียญมาล้วนแล้วแต่เป็นเหรียญที่มีคุณค่ามีราคามีความหมาย อย่างยิ่งเลยนะคะนี่เลยนะคะเหรียญเงินเหรียญ20 บาทที่ระลึกวาระค่ะ3 รอบพระชน พรรษาในหลวงรัชกาลที่ 9 หน้าเหรียญเขาจะเขียนเลยนะคะสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระชนมายุครบ3 รอบค่ะด้านหลังก็จะเขียนว่ารัฐบาลไทยเห็นไหมคะรัฐบาลไทย20 บาทเหรียญ20 บาทเนี่ยเขาผลิตจากเนื้อเงินนะคะ เหรียญนี้จึงมีราคารับซื้อค่ะราคาไม่ตกแต่ไม่ตกนี่หมายถึงไม่ตกไม่ต่ำกว่าเนื้อเงิน แต่ราคาบอกเลยว่าเคยมีสูงสุดเกือบ ถึงเกือบ 2,000 บาทค่ะช่วงหนึ่งนะคะ ทางกรมทำเป็นแพ็กเกจออกมาขายน่าป้านาถคิดว่าน่าจะ 1,400 หรือ 1,600 อะไรประมาณเนี้ย เกินพัน เราเคยซื้อขายกันเกิน 1,500 บาทอะ เป็นเขาทำเป็นแพ็กเกจออกมาทำเป็นชุดออกมาสวยงามนะคะน่าเก็บสะสมถ้าเก็บเหรียญจากกรมนะคะที่เป็นเซตเป็นชุดอะไรเงี้ย เราจะได้ เหมือนใบ cer นะคะเหรียญออกจากกรม ที่เป็นแพ็กเกจมาเขาจะมีรายละเอียดบอกให้ว่าเหรียญนี้ผลิตขึ้นเนื่องจาก วาระโอกาสใดๆวันที่เท่าไหร่ความเป็นมาของเหรียญอะไรเงี้ยโลหะที่ผลิต ใช้โลหะอะไรผสมอะไรเงี้ยจำนวนเท่าไหร่อัตราส่วนเท่าไหร่เท่าไหร่มีแจ้งไว้บอกรายละเอียดชัดเจน นะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเก็บเหรียญนะคะถ้านักสะสมเก็บนะคะควรจะมีนั่นแหละค่ะใบ cer ใบ cer นี่คือเหมือนประวัติการเป็นมาของเหรียญเลยนะคะไว้ บอกเล่าให้ลูกหลานเราฟังได้เลยเอาเก็บใบ cer นั้นนะคะมาเป็นประวัติศาสตร์ได้เลยค่ะอย่างเช่นเหรียญ ที่กรมเขาออกมาแต่ละรุ่นละรุ่นเขาจะมีใบ cer ออกมาใบ cer นั่นแหละคือ ใบ cer นั่นคือรายละเอียดของเหรียญนะคะบอกเล่าเรื่องราวได้เลย ชัดเจนส่วนเหรียญ20 บาทที่ระลึกนี้นะคะกรมนะคะ ที่ป้านาบอกว่าตอนแรกราคาก็สูงมากนะคะเคยสูงถึงเกือบ 2,000 นะคะ แต่อยู่ๆกรมก็ทำปล่อยออกมาแลกทุกงานนะคะทุกงานที่มี การจำหน่ายเหรียญของกรมงานกาชาดงานครบรอบต่างๆที่ ที่กรมมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะเขาจะทำเหรียญ จัดชุดออกมาจำหน่ายใช่ไหมคะทุกครั้งที่มีเหรียญจำหน่ายจะต้องมีเหรียญนี้กับเหรียญรัชดาค่ะ ราคาก็จึงลดลงมาเรื่อยๆค่านิยมก็จึงถดถอยลงตาม แบบนี้อะค่ะนะคะตามที่ป้านาถพูด ค่ะเป็นเพราะกรมจำหน่ายออกมาปล่อยจำหน่ายค่ะตอนนี้กรมก็มีจำหน่ายอยู่ค่ะในราคา ไม่แน่ใจนะคะต้องไปติดตามจากเพจของกรม